สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องมารีนะคะ โรนะคะ หรือว่าแม่หมอมารีนะ วันนี้นะคะเราก็จะเข้ามาสู่ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อชีวิตของคุณหลังจากนี้นะคะ จะดีขึ้นเมื่อไหร่นะ คลิปนี้นะคะ มีไพ่ทั้งหมด สาม กองนะคะ ขอให้แบบตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบนะคะ อ่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ ขายของนิดนึงนะคะ ว่าแม่หมอเนี่ยก็คือรับเปิดดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ จะมีช่องทั้งทาง TikTok แล้วก็ช่อง YouTube อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ contact เอาไว้ทางด้านล่างใต้ description นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ชอบการทำนายสไตล์นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์นะคะ ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่กองแรกกันเลยดีกว่านะคะ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นกองที่หนึ่งนะคะ ตรงกลางเป็นกองที่สองค่ะแล้วก็ขวามือจะเป็นกองที่สามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะค่ะ
สวัสดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารีทาโร่หรือว่าแม่หมอมารีนะคะ วันนี้นะคะเราก็มากันในหัวข้อชีวิตของคุณจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตติดขัดเหลือเกินนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ จะเป็นไพ่ใบนี้เลยนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ของคุณณตอนนี้ก่อนนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ถ้าพลังงานตรงนะคะ ฟังต่อได้ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่ตรงนะคะ ลองเลือกกองอื่นนะ หรือว่าลองดูคลิป Pick a Card หัวข้ออื่นๆไปก่อนได้นะคะ แล้วก็ถ้าจิตนิ่งจิตสงบค่อยกลับมาดูหัวข้อนี้นะคะ อ่ะ นะคะ ว่าชีวิตของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ King of Cups อืม High Priestess นะคะ The Justice นะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นอะไรเอ่ย Three of Cups อ่ะ มองว่าตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยมีความเหมือนแบบว่าอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างเนาะ คือตัวคุณเองอ่ะเหมือนมี energy ที่อยากจะลงมือทำอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอัน อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้อง ให้มันแบบว่าชัดเจนนะคะ หรือบางทีบางคนอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ชัดเจน แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้ความชัดเจนจากความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือเรื่องของงานเนี่ย คุณรู้สึกว่างานที่คุณทำนะคะ คุณอยากทำงานอะไรที่เหมือนคุณสามารถแบบไปได้ทุกที่ คือสามารถทำได้ทุกที่นะคะ คุณมีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตนะ แต่ว่าช่วงนี้อารมณ์เหมือนจะค่อนข้างขึ้นลงได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกนอย มีความรู้สึกเหมือนเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่นนะคะ แต่ว่าชีวิตของคุณอ่ะมันก็ยังคงไปได้ดีอยู่แหละ เพราะว่าคุณมีเพื่อน มีคนรอบตัว มีคนรักที่ดี มีเพื่อนที่ดีที่คอยให้กำลังใจคุณอยู่นะคะ อืม มานะ ก็อาจจะเป็นพลังงานของคนที่เกิดวันจันทร์ หรือคนที่อยู่ในชาวราศีตุลนะคะ มีนกรกฎพิจิกได้นะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูว่าชีวิตของคุณหลังจากเนี้ยจะดีขึ้นไหมนะคะ แล้วมันจะดีขึ้นในด้านไหนบ้างเนาะ อืม วันนี้นะคะแม่หมอใช้เป็นไพ่ทาโร่นะคะคเนคเนอ่าคชานันนะทาโร่นะคะ จะเป็นสำรับนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ อันนี้แม่หมอใช้ของอ่าอันนี้อยู่นะคะอ่ะมาดูซิว่าข่าวดีอะไรที่จะเข้าหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ Six of Swords นะคะอืม Two of Pentacles นะอ่า Five of Pentacles นะคะอืมโอเค โอเคไพ่ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้คุณเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ หมุนเงินไม่ทันได้มาจ่ายไปเลยนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพใจสุขภาพจิตด้วยนะคะ มีความรู้สึกแบบอยากจะผ่านพ้นชีวิตตรงนี้ไปได้เร็วๆสักทีหนึ่งนะคะ แต่ไพ่ก็บอกนะคะว่าเดี๋ยวคุณอาจจะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ได้ รอไปอีกประมาณ สองถึงห้า สัปดาห์นะคะ สองถึงห้า สัปดาห์ไม่เกินนี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องเสียเงินกับอะไรสักอย่าง อาจจะเสียเงินไปกับการซ่อมแซม เสียเงินไปกับสุขภาพนะคะ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยคือการเสียเงินในครั้งเนี้ยมันเป็นอะไรที่เหมือนจะทำให้คุณได้กลับมาแบบสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ มันเหมือนแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภเนาะอืมคือเหมือนแบบพอจุดพอชีวิตคุณนะมันอยู่ในจุดที่มันแย่มันต่ำสุดอะคุณรู้สึกว่ามันต่ำสุดแล้วมันกำลังจะดีขึ้นค่ะชีวิตของคุณมันกำลังจะดีขึ้นกว่านี้นะคะ มันเหมือนแบบคือเหมือนบททดสอบที่คุณเจออยู่ในตอนนี้เหมือนเขามาให้คุณได้เรียนรู้อะค่ะว่าเนี่ยคือเวลาชีวิตตกต่ำมันเป็นยังไง อยากให้คุณวางแผนในเรื่องของการใช้เงิน หรือวางแผนในเรื่องของชีวิตของคุณเอาไว้ให้ดีๆนะคะ แต่หลังจากนี้เดี๋ยวมันจะมีแบบความสำเร็จสมหวังเข้ามานะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินเลย การเงินจะดีขึ้นเลย สุขภาพก็จะดีขึ้นนะคะ อยากกินอะไรได้กิน อยากไปไหนได้ไป อยากเที่ยวได้เที่ยวนะคะ บางคนเนี่ยเหมือนอาจจะมีเกณฑ์ได้แบบย้ายที่อยู่ ย้ายที่อาศัย หรือว่าย้ายที่ทำงานใหม่ ได้ไปที่ไกลๆ ข้ามน้ำข้ามทะเลได้เลยนะคะ อดทนไว้เดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะ มันก็จะดีขึ้นนะสำหรับคนที่เลือกกองหนึ่งนะคะ ชีวิตเป็นอย่างไรนะคะ ลองเล่าคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ระบายกันได้นะคะ แม่หมอจะพยายามอ่านให้ครบทุกคอมเมนต์เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่กองสองนะคะสำหรับกองสองนะคะ
สวัสดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารีทาโร่หรือว่าแม่หมอมารีด้วยนะคะ วันนี้ pick a card กันในหัวข้อนะคะชีวิตของคุณจะดีขึ้นเมื่อไหร่ดีขึ้นในด้านไหนนะคะอ่ะคนที่เลือกกองที่สองไพ่ใบที่สองก็คือใบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันก่อนดีกว่านะคะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ใครที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถไปตรงใต้ description ได้เลย สามารถกดลิงก์จองเข้ามาได้เลยนะคะ รับทั้งเป็นแบบพิมพ์แบบโทรทุกวันนะคะ ไม่ได้มีวันหยุดวันพระก็ยังดูปกตินะอ่ะมาดูซิว่าชีวิตของคุณในตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรคนที่เลือกกองสองนะคะสี่เหรียญ King of Cup นะคะอ่า ไพ่ดีนะเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยอ่ะตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบอยากจะคือมีเป้าหมายเรื่องของการเงินค่ะ คุณอยากจะมีเงินที่มันเก็บมากขึ้น มีเงินเก็บเงินเหลือมากขึ้นนะคะ เนี่ยคุณคิดแต่เรื่องของเงินนะคะ คุณมี energy มากๆเลยที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเดินทางไกลหรืออยากจะไปจากที่ตรงเนี้ยเพื่อที่จะไปหาเงินให้มันได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เป็นความรู้สึกที่เหมือนคุณเริ่มวางแผนชีวิตตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนตัวคุณตอนนี้อาจจะกำลังมีการเดินทางไกลไปต่างประเทศไปต่างแดนต่างจังหวัดไปแบบภาคไปอีกภาคนึงเลยที่คุณแบบ สมมติคุณอยู่ภาคกลางคุณอาจจะไปอยู่ภาคเหนือหรือภาคใต้เลยอะไรแบบนี้นะคะ คือมองว่าช่วงนี้การเงินของคุณอ่ะ มันก็มีเข้ามาแหละ แต่คุณรู้สึกว่าอยากให้มันแบบ มีเข้ามาเยอะกว่านี้นะคะ อยากให้มันแบบได้มากกว่านี้ อืม แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆที่คุณเจออยู่นะคะ ปัญหาเก่าๆอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า คุณจะต้องฝ่าฟันผ่านไปให้ได้ แต่ไพ่บอกนะว่าจะผ่านไปได้นะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณในเรื่องของปัญหาที่เจออยู่ในตอนนี้นะคะ มีความกังวลในการที่จะออกจากงาน หรือมีความกังวลอะไรบางอย่างที่อยากจะไปจากตรงนี้ แต่ไพ่บอกว่าคุณจะสามารถตัดสินใจเดินออกจากสถานการณ์แย่ๆตรงนี้ได้นะคะอ่ะก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่า เรื่องอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่เนาะพลังงานของคนกองสองอาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือว่าชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ยังไงนะคะ จะดีขึ้นเมื่อไหร่ชีวิตของคุณเนาะหลังจากนี้ นะคะวันนี้แม่หมอใช้เป็นไพ่คชานันทาโร่นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีจำหน่ายอยู่หรือเปล่า แต่ว่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถลองแคปแล้วก็ไปตามหาได้นะทุกคน เผื่อใครอยากจะเปิดไพ่เองนะคะอ่ะ ดูสินะคะว่ายังไงอ่า ห้าเหรียญนะคะอือฮึ สิบถ้วยนะทุกคน Ten of Cups นะคะ Two of Wands โอ้ Nine of Cups โอ้ดีนะทุกคน ไพ่ดีไพ่ใต้สำรับ ใต้สำรับเป็น The Empress ด้วยอ่ะนะคะ แอบเปิดให้นิดนึง <laughs> แอบเปิดให้นิดนึง กองแรกไม่ได้เปิด แต่กองสองเปิดให้นะคะ แล้วก็ไพ่อะบอกว่าตอนนี้คือคุณอะเหมือนบางคนมีปัญหาสุขภาพด้วย การเงินด้วยอะไรด้วยใช่ไหม เนี่ยเหมือนแบบมันใช้จ่ายเยอะไง ใช้จ่ายเยอะอะ มันทำให้คุณแบบรู้สึกว่า แต่ก่อนคุณมีเงินเก็บมากกว่านี้ แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีเงินเก็บเท่าแต่เท่าเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคนกองนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณน่าจะมีความรักทางไกล หรือว่ามีความรักอยู่ มีความสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้อาจจะชัดเจนหรือว่าไม่ก็ได้นะคะ แต่ไพ่บอกเลยนะว่าเรื่องความรักของคุณจะดีขึ้นหลังจากนี้ ถ้าใครเหมือนมีปัญหาความรักนะ ความรักจะดีขึ้นค่ะ ความรักจะมีความแบบชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เออ รู้สึกได้ถึงแบบการ take care ดูแลหรือรู้สึกได้ถึงแบบความเป็นครอบครัวความเป็นชัดเจนนะ อืม ถ้าคุณมีความรักตอนนี้คุณอาจจะมีการวางแผนกันเรื่องของอนาคตด้วยหลังจากนี้นะคะ เรื่องของแบบ การเดินทาง การโยกย้ายนะคะ อาจจะได้รับการ support จากคนรักของคุณนะคะ หรือถ้าคุณไม่ได้มีความรักในครั้งนี้นะคะ คือมองว่าครอบครัวของคุณหรือว่าญาติผู้ใหญ่ของคุณที่เป็นผู้หญิงนะคะ อ่า ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือคุณหรือผู้ชายก็ได้ ถ้าผู้ชายก็จะเป็นลักษณะขาวอวบไปทางอ้วนเลยนะคะ หุ่นแบบ หุ่นแบบว่ามีน้ำมีเนื้อน่ะ จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วก็ถ้าคุณรออะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลการเรียนวีซ่าหรืออะไรก็ตามเนี่ย แน่นอนว่าจะผ่านนะคะ ผลจะผ่าน แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแล้ว จะมีคนช่วยเหลือ support คุณเวลาที่คุณอยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ จะเป็นคนรักของคุณนั่นแหละ หรือว่าเป็นเจ้านายหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เข้ามาแบบว่าเป็น support ให้คุณนะคะ คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่แบบดีขึ้น บางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ใน plan ที่คุณคิดไว้แต่แรกก็ได้ว่า เฮ้ย มันจะได้อย่างนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอระยะเวลาเนี่ยประมาณสักอีก สอง เดือนนะคะ สอง เดือนหรือ สอง สัปดาห์หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวดีนี้แน่นอนนะคะอืม
คือ
นะคะ ก็คือว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีจากคนรักคนทางไกลของคุณแน่ๆนะคะ ก็ยินดีด้วยคนกองสอง คุณวางแผนคาดหวังอะไรกับอนาคตตัวเองบ้างนะคะ ก็ขอให้สมหวังทุกคนทุกท่านเลยที่ได้ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ อ่ะ ก็จบแล้วสำหรับคนที่เลือกกองสอง เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองสามเลยนะคะค่ะ
สวัสดี
ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องแม่หมอมารีหรือว่ามารีทาโร่นะคะ วันนี้พี่อากาศกองที่สามนะคะ ในหัวข้อชีวิตของคุณจะดีขึ้นอีกนานไหม แล้วจะดีเรื่องอะไรนะคะ อ่ะ คนที่เลือกกองที่สามกองนี้นะคะ อืม อ่ะ มาดูกันนะคะว่า ยังไงชีวิตของคุณจะดีขึ้นกี่โมง นานไหม แล้วเป็นแบบเรื่องของความรักการงานหรือว่าการเงินนะคะ เอ่อ ฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ มาตรงไหม ถ้าพลังงานตรงนะคะ ฟังต่อ ถ้าไม่ตรงเนี่ย ลองฟัง เอ่อกองอื่นนะคะ หรือว่าหัวข้อคลิปอื่นๆก่อนนะคะ อืม อ่ะ ใครที่สนใจอยากจะดูส่วนตัวก็ไปตรงลิงก์ใต้ description ได้เลยนะคะ มีทั้งแบบโทรคุยแล้วก็แบบพิมพ์นะ ชีวิตของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ Seven of Cups นะคะ The Justice นะคะ Seven of Wands แล้วก็ Seven of Swords โอ้ มีแต่เลขเจ็ดทั้งนั้นเลยทุกคน แปลกมากเลยนะคะ เจ็ดถ้วย เจ็ดไม้เท้า เจ็ดดาบ อ่า คนกองนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณน่ะมันเหนื่อยมาก พยายามแบบ พยายามทุกอย่างนะ คุณมีความเหมือนแบบว่าทะเยอทะยานสูงอะ คุณจะไม่ยอมให้ชีวิตของของตัวคุณเองเนี่ยมันลำบากไปมากกว่านี้แหละนะคะ แล้วก็มีโปรเจกต์หลายอย่างเลยที่คุณคิดอยากจะทำนะคะ ไพ่ขึ้นมาเจ็ด เจ็ดถ้วยเนี่ย คือคุณมีจินตนาการมีแบบ คือคิดวางแผนไว้หลายอย่างมากๆ บางคนอาจจะแบบมีการ manifest ในช่วงนี้ด้วยนะคะ อยากจะทำนั่นนี่หรือตัวคุณเองอะ ก็คือทำอะไรหลายๆอย่างอยู่แล้ว ทั้งขายออนไลน์ อาจจะทำงานประจำข้าราชการไปด้วย อาจจะ โอ้ ทำเยอะมาก ไม่ได้ทำอย่างเดียวด้วยนะคะ เออ คนกองนี้เนี่ยนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณน่ะเหมือนแอบกำลังมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตอนเนี้ย หรือกำลังแอบทำอะไรสักอย่างอยู่นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณกลัว คุณไม่ได้กลัวหรอก แต่คุณเชื่อในพลังงานของ Evil Eye นะคะ คุณก็เลยไม่อยากจะบอกเป้าหมายอะไรบางอย่างให้คนอื่นฟังในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เช่นกันนะคะ เป้าหมายของคุณเนี่ยบางอย่าง ถ้าคุณรู้สึกคุณมั่นใจ คุณเชื่อใจแล้วอะ ไม่ต้องถามใคร ไม่ต้องเล่าให้ใครฟัง แล้วก็ไม่ต้องถามหมอดูด้วย เรื่องที่คุณอยากจะทำนะคะ จะสำเร็จนะ จากความพยายามของคุณเลย แล้วเรื่องนี้คุณไม่ต้องเอาไปดูดวงที่ไหนด้วย ไม่ต้องมาถามหมอดูด้วย ขอให้คุณทำไปเลย เชื่อมั่นในพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณตรงนี้มันจะทำให้สิ่งนั้นที่คุณทำมาสำเร็จด้วยนะคะ คนกองสามนี่พิเศษมากเลยนะ เออ เออ แล้วก็รู้สึกได้นะคะว่าตัวคุณเองกำลังรวบรวมข้อมูลหรือรออะไรสักอย่าง เหมือนกำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างอะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณอะลงมือทำมันได้เลยนะ นะคะ อ่า แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดคนกองสาม ถ้าคุณทำอะไรที่มันเป็นแบบผิดศีลธรรมหรือผิดกฎหมายเนี่ย อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ว่ามันอาจจะส่งผลเสียให้คุณในภายหลังได้ แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้ผิดตามหลักกฎหมายหรือหลักศีลธรรมอะ ทำไปได้เลย แม่หมอเชียร์เต็มที่เลยนะคะ อืม อาจจะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ในชาวราศีตุลนะคะ มีนกรกฎพิจิก เมษสิงห์ธนูเมถุนตุลกุมค่ะ มาดูกันนะคะว่าชีวิตของคุณหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะดีขึ้นไหม ระยะเวลาเท่าไหร่และมันจะดีขึ้นเรื่องอะไรนะคะ อ่ะ ถ้าพลังงานดีก็น้อมรับ ถ้าพลังงานไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปคิดไปเครียดไปเครียดคิดมากนะจ๊ะ ก็คิดซะว่ามาฟังนิทานเฉยๆพอเนาะ อ่า สามไม้ สามดาบนะคะ Three of Swords The High Priestess นะคะ อ่า The Millionaire อู้ Page of Swords อ่ะ มองว่าตัวคุณเนี่ยผิดหวังกับชีวิตมาเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยมันอาจจะเป็นสาเหตุที่คุณไม่อยากจะเล่าอะไรให้ใครฟังเนาะ บางคนเจอเรื่องมือที่สาม บางคนเจอความรักสามเศร้านะคะ อ่า แต่ตัวคุณกำลังจะออกมาแล้วแหละ หรือคุณเองอาจจะรู้เพิ่งรู้ว่าเขาคนนั้นเนี่ยมีอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่สิ่งที่ถ้าไม่ได้เรื่องของความรักเนี่ยแม่หมอรู้สึกนะว่ามันจะเป็นเรื่องของการเงิน เอาการเงินก่อน คือถ้าคุณเหมือนแบบผิดหวังอะไรมาหลายๆครั้งอะ ผิดหวังมา หลายอย่าง สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในก่อนหน้านี้หรือตอนนี้นะคะ ไพ่ขึ้นว่าเนี่ย การเงินของคุณนะ คุณจะได้มีโอกาสได้รับเงินก้อน มีโอกาสที่การเงินของคุณจะดีขึ้นกว่านี้ แต่ว่าต้องระวังมีคนมาหยิบยืมคุณในเรื่องของการเงินด้วยนะ หรืออาจจะได้เงินจากการกู้ยืมนะคะ เพื่อมา มาปิดหรือมาแบบว่า เอ่อ เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง มี มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการกู้ยืม จากการยืม หรือจากการช่วยเหลือของคนอื่นนะคะ เอ่อ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรัก สามเศร้าเนี่ย แม่หมอรู้สึกมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง อืม เอ่อ ไม่อยากอ่านเรื่องความรักสามเศร้าเลยอะ <laughs> แต่ว่าอ่านก็ได้เผื่อใครเผชิญอยู่ตอนนี้นะคะ คือถ้าคุณเจอความรักสามเศร้าในตอนนี้คุณมันมันอาจจะมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น คุณอาจจะต้องคบคุยกับเขาเพื่อผลประโยชน์ในเรื่องของการเงิน แต่แน่นอนว่าคุณอาจจะได้เงินตรงก้อนนั้นมาแน่ๆนะคะ หรือว่าคุณยังต้องอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าตรงนี้ เพราะว่ามันมันคือคุณอาจจะ สามารถ make money กับเขาคนนี้ได้เยอะ เช่นคุณอาจจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกัน แล้วคุณ make money ตรงนี้ได้เยอะนะคะ แล้วคุณก็ต้องทนอยู่ แต่แม่หมอรู้สึกว่าคุณอาจจะ ออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแบบ ไม่ได้ชัดเจนตรงนี้ออกมาได้ คุณจะเหมือนคุณจะหาหนทางอะไรสักอย่างออกมา หรือคุณจะรู้ความจริงอะไรบางอย่าง แล้วคุณจะออกมาจากตรงนั้นได้อะนะคะ เอ่อ ขยายอีกใบได้ไหม เฮ้ยมันเป็นเรื่องของการเงิน นะคะ หรือตัวคุณเองถ้าทำธุรกิจอะไรกับใครนะคะ แล้ว เหมือนแบบว่าคนอาจจะเป็นผู้ร่วมธุรกิจหรือใครที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ย เหมือนจะถูกเปิดเผยหรือความจริงบางอย่างมันจะถูกเปิดเผยมาทำให้คุณน่ะรู้นะคะว่าใครอ่ะที่สามารถทำงานร่วมต่อได้ ใครที่สามารถคบต่อได้ หรือใครที่จริงใจกับคุณอ่ะ คุณจะรู้อะไรบางอย่าง แล้วหลังจากนั้นการเงินของคุณมันจะแบบอู้ฟู่มาก มากขึ้นกว่านี้อีก มากแบบมากกว่าณปัจจุบันที่คุณมีอยู่อีก คุณจะต้องมีการเสียใจกับอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน ผิดหวังกับอะไรบางอย่างก่อน แล้วคุณจะสมหวังกับเรื่องของเงินน่ะ คุณอาจจะรู้ความจริงอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นนะคะ คุณก็จะ เป็นคนกลายเป็นคนอู้ฟู่ไปเลย กลายเป็นคนที่เหมือนแบบว่า มีเงิน เป็นล่ำเป็นสัน มีเงินเป็นของตัวเองแบบเป็นเงินก้อนแบบ คือหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้เลยนะ คือรู้สึกได้ว่า แล้วตัวคุณเองเนี่ย เหมือนน่าจะมีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงด้วย พระแม่ลักษมี พระแม่อุมา พระแม่กาลี เทพีวีนัส อือหือ นะ สัมผัสได้ถึงพลังงานของพลังงานหญิงอะเธอ พลังงานเทพที่เป็นผู้หญิง แล้วคุณเซนส์แรงมากๆช่วงนี้ คือเซนส์แรงสุดเลย เหมือนแบบว่า อาจจะมีอะไรมาคอยไกด์คุณ คอยบอกคุณว่า อะไรเป็นยังไง อันไหนดีไม่ดี อันไหนควรทำไม่ควรทำ ขอให้คุณเชื่อเซนส์ตัวเองเลยนะ ระยะเวลาที่มันจะดีขึ้นหลังจากเนี้ย แม่หมอให้ไปเลยแบบ สิบเอ็ด ประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ด วัน หรือ สิบ ถึงสิบเอ็ด สัปดาห์เนี้ย คุณจะดีขึ้นกว่านี้ แล้วก็จะรู้ความจริงอะไรบางอย่างขึ้นด้วย ความจริงที่เหมือนแบบว่าคนที่หักหลังคุณ คนที่คิดไม่ดีกับคุณ มันจะถูกเปิดโปงออกมา เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ผู้หญิงที่คอยแบบปกปักดูแลคุณอยู่นะคะ ก็นั่นแหละ สิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้อะ มัน มันจะสำเร็จแน่ๆ แต่มันจะมีอุปสรรค มันจะมีเรื่องผิดหวังเข้ามาก่อน แต่ว่าการผิดหวังเนี่ย มัน มันจะทำให้คุณอะแฮปปี้ในภายหลังแบบมากกว่าเดิม มากกว่าเดิมเลย ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับคนกองนี้กองสามนะคะ ก็น้อมรับคำทำนายดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ บันทึกคลิปนี้ไว้นะคะ แล้วกลับมาฟัง กลับมาเล่า มาคอมเมนต์ให้ฟังด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น จริงหรือเปล่าตามคำทำนายนะคะ โอเคนะคะ ก็อย่าไปซีเรียสกับคำทำนาย ถ้ามันไม่ดีเราก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ถ้ามันดีเราก็เก็บน้อมรับคำทำนายนี้ไว้นะคะ ขอบคุณนะคะ